ท่านปศุสัตว์จังหวัดพูด ย้ำชัดเสมอความเดียวกันตามที่เรา
และการประชาสัมพันธ์ โดยการร่วมมือกันระหว่างกรมปศุสัตว์และกรมควบคุมโรค ซึ่งมีการดำเนินการร่วมกันมาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2538 โดยมีวัตถุประสงค์การรณรงค์ควบคุมโรคพิษสุนัขบ้า ได้ตั้งเป้าหมายไว้ว่าในปี พ.ศ. 2563 หรืออีก 8 ปีข้างหน้า โรคพิษสุนัขบ้า
ยินดีที่ได้รับเกียรติให้มาเป็นประธานในการเปิดกิจกรรม วันป้องกันโรค พิษสุนัขบ้า ประจำปี 2555 ในพื้นที่ของจังหวัดสระบุรี ในวันนี้ที่ท่านปศุสัตว์จังหวัดได้เรียนให้พี่น้องท่านผู้มีเกียรติได้
ตามด้วยเหรอ
ก็คือเป็นแหล่งต้นน้ำ เป็นแหล่งต้นน้ำ ก็ทำหลายวิธี ก็อยากฝากพี่น้องท่านผู้มีเกียรติท่าน กันปีละครั้งปีละครั้งก็เหมือนกับไข้ ใช่ไหม ที่ต้องฉีดในคนก็ฉีดปีละครั้ง แล้วก็ฉีดปีละครั้งหนึ่ง
ทำหมัน ทำอะไรบ้าง กี่ตัวคะ
วัคซีน
ตัว
เขาเรียกไปประชุมผู้ว่า
ใส่ให้ มาแล้วตัวขาวนี่นะ
ตัวขาวเนี่ย
เพราะว่าเราจะลดพฤติกรรมพวกความก้าวร้าวได้ด้วย เพราะว่าเขาหัก
ที่ตัดออกมาตัว สร้างน้ำเชื้อเนี่ยนะ
ที่สร้างน้ำเชื้อ
ตอนจะมีลูกผู้ชาย
วัคซีนในคนก็อีกแบบ
เฮ้ยมันเป็นไร
เมาเลยเมายาไง มันสู้กับยา
นอนลูกนอนลูกจะดื้อทำไมล่ะ
โอ้
มาในโรง พอแล้วลูกพอนอนนอน